ซาโต้เด็กมัธยมที่ดูเหมือนคนปกติ ไปโรงเรียนก็เอากีตาร์ไปด้วย แต่เหมือนว่ากีตาร์ตัวนี้ เขาจะได้มาจากใครสักคน ซึ่งน่าจะสำคัญกับเขา และเขาก็ได้เห็นคนตายต่อหน้า ซึ่งยังเป็นปริศนาว่าเขาเป็นใคร แต่กีตาร์จะเป็นตัวแทนของคนคนนั้น สังเกตได้จากที่ซาโต้พกไปด้วยเสมอ แต่มักจะกอดไว้ ตัดมาที่โรงเรียน ไอ้หนุ่มนี่ชื่อว่าริตสึ ตัวเขาก็นักเรียนทั่วไปนี่แหละ แต่สงสัยวันนี้นอนน้อย เพื่อนชวนไปไหนก็ไม่ไป มันบอกจะไปงีบ มันก็ไปที่ประจำของมัน แต่พอมาถึงก็ได้เจอกับซาโต้ที่นอนกอดกีตาร์อยู่ ซาโต้ที่รู้ตัวว่านอนขวางทางก็หลีกทางให้ ริตสึก็ไปนั่งข้างๆ คือสองคนนี้ไม่รู้จักกันมาก่อนหรอก แต่ริตสึที่เป็นนักดนตรีเห็นซาโต้เอากีตาร์พังๆ มากอดไว้เฉยๆ มันก็ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไม แล้วทำไมถึงไม่ซ่อมทั้งที่มันซ่อมได้ ซาโต้ก็ถามว่าซ่อมได้จริงหรอ ริตสึก็บอกว่าได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เพราะมันไม่มีอุปกรณ์ ซาโต้ก็ทำหน้าเหมือนหมาหงอย ริตสึเห็นแล้วรู้สึกผิด เลยไปเอาอุปกรณ์มาซ่อมให้ ก็จูนอะไรให้เรียบร้อย มันก็เล่นโชว์ไปหนึ่งแมตช์ ซาโต้เห็นก็ถามว่าเล่นเป็นหรอ สอนมันเล่นหน่อย ซึ่งตัวริตสึก็ไม่อยากสอน เพราะตอนมันเล่นแรก ๆ มันก็งมเองคนเดียวนี่แหละ ก็ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะเล่นเป็น แต่พอวันนี้มาเจอกับซาโต้อีก ซาโต้ก็ขอให้มันช่วยสอนหน่อย มันจ้างเลย แต่ริตสึก็ปฏิเสธ เพราะมันสอนใครไม่เป็น แต่ซาโต้ก็ตื้อไม่เลิก สุดท้ายริตสึก็ทนไม่ไหว พาซาโต้มาดูวงมันเล่น ตอนแรกเพื่อนมันก็งงว่ามึงพาใครมาเนี่ย เพื่อนมันจะมีสองคน มือกลองชื่อคาจิ มือเบส ชื่อฮารุกิ ริตสึก็บอกเพื่อนมันว่า หมอนี่อยากดูพวกเราเล่น เพื่อนเพื่อนริตสึก็บอกว่าได้ดิ ชิวอยู่แล้ว แต่ริตสึก็บอกเพื่อนมันว่า หมอนี่มันไม่มีความรู้เรื่องดนตรีอะไรเลยนะ เพื่อนมันก็บอกว่าเอ้าตายห่าแล้ว ริตสึก็ถามซาโต้ว่า นายอยากฟังแนวไหนละซาโต้ก็บอกว่าแนวไหนก็ได้ ริตสึกับเพื่อนๆว่าเล่นเหมือนทุกเทียแหละ ริตสึก็เริ่มเปิดก่อน แล้วเพื่อนๆมันก็ค่อยๆ หาจังหวะตาม แต่มันขาดคนร้อง แต่แค่ดนตรีอย่างเดียวก็เอาเรื่องแล้ว หลังจากดูพวกริตสึเล่นแล้ว ซาโต้ก็อึ้งไปเลย ระหว่างขากลับริตสึก็แนะนำให้ซาโต้ไปหาชมรมที่นักดนตรีหน้าใหม่อ่ะ ไปซ้อมไปฟอร์มวงที่นั่นแหละ คือตัวริตสึมันยืนยันว่ายังไงก็ไม่สอน เพราะมันไม่รู้จะสอนยังไงให้เข้าใจ แต่หลังจากนั้นผ่านไปได้สัก2-3วัน ริตสึก็ไม่ได้เจอกับซาโต้เลย มันก็รู้สึกผิดมากจนมันซึมไปเลย แต่มันก็ต้องตกใจเพราะมันดันมาเจอว่าซาโต้อยู่ที่ห้องวงพวกมันซะงั้น และที่ซาโต้หายไป2-3วัน ก็เพราะไปฝึกมา แต่ที่กลับมาก็เพราะว่าพวกริตสึเท่กว่าเยอะ เพื่อนเพื่อนริตสึก็ถึงกับตกกระจาย